สวัสดีครับ วันนี้นะครับเรามีรถดีๆมานำเสนอนะครับ อันนี้วันนี้นะครับ จะเป็น HYUNDAI H-1 ปี สองพันสิบเจ็ด นะครับ ในส่วนของ HYUNDAI H-1 DELUXE ตัวนี้นะครับ เป็นปี สองพันสิบเจ็ด เนี่ย ออปชันค่อนข้างแตกต่างจาก HYUNDAI H-1 Elite นะครับ แตกต่างในที่นี้ก็คือ ในส่วน HYUNDAI H-1 DELUXE นะครับ ตัวนี้นะครับจะมี ในส่วนออปชันที่โดดๆนะครับ คือ กระจังหน้าในส่วนของกระจังหน้านะครับ จะมีกล้อง ระบบกล้อง สามร้อยหกสิบ นะครับ จะมีกล้องอยู่ทั้งหมด สี่ ตัวนะครับ ก็คือจะมีที่กระจังหน้า กระจกมองข้างซ้ายขวา และก็ ในส่วนของ ด้านท้ายรถนะครับ ในส่วนของกล้องนะครับ จะมีทั้งหมด สี่ ตัวนะครับ แล้ว สำหรับตัวปี สองพันสิบเจ็ด นะครับ กระจังหน้าวิธีดูง่ายๆนะครับ กระจังหน้าจะเป็นซี่ตรงนะครับ กระจังหน้าจะเป็นซี่ตรง ในส่วนของล้อแม็กจะเป็นล้อแม็กลายใหม่นะครับ
ขอเงินหน่อย
สำหรับสำหรับ HYUNDAI H-1 คันนี้นะครับ ปี สองพันสิบเจ็ด นะครับออปชันที่โดดเด่นอีกอีกอย่างหนึ่งนะครับ
ขอยี่สิบบาท
จะมีประตูไฟฟ้าจากโรงงานนะครับ ไม่ว่าจะเป็นด้านด้านซ้ายกับด้านขวานะครับ อันนี้มาจากโรงงาน Hyundai โดยตรงนะครับ โอเค สำหรับสำหรับเครื่องยนต์นะครับ เดี๋ยวผมพาชมในส่วนของเครื่องยนต์นะครับ
มาขอยี่สิบบาทหน่อย มาขอยี่สิบบาท มาขอยี่สิบบาทหน่อยขอไปซื้อปลาหมึก
ซื้ออะไรอีกอ่ะ
เนี่ยตอนนั้นอะ สิบบาทสองร้อยสิบ
สำหรับด้านเครื่องยนต์นะครับ คันนี้คันนี้นะครับ ในส่วนของเครื่องยนต์ HYUNDAI H-1 ปี สองพันสิบเจ็ด นะครับ จะเป็นเครื่องยนต์ สองพันห้าร้อย ซีซี ดีเซลนะครับ จะเป็น ในส่วนแรงม้าของเครื่องยนต์รุ่นนี้นะครับ อยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า แรงม้านะครับ ในส่วนแรงบิดของเครื่องอยู่ที่ สี่ร้อยสี่สิบเอ็ด นะครับ คันนี้นะครับ สำหรับเครื่องยนต์ Hyundai นะครับ ไม่ว่าจะเป็น Touring Elite Deluxe ก็คือจะใช้เครื่องยนต์ตัวเดียวกันนะครับสำหรับตัวนี้นะครับ หรือจะเป็น Grand Starlet นะครับ ก็จะเป็นเครื่องยนต์รุ่นเดียวกันนะครับ คือเครื่องยนต์รหัสด้วย เอ ทู นะครับ สำหรับคันนี้นะครับ เดี๋ยวอย่างอื่นนะครับ ผมจะพาชมในส่วนออปชันในด้านในรถนะครับ สำหรับ Hyundai คันนี้นะครับ ปี สองพันสิบเจ็ด ไอตัวโดดเด่นขึ้นมาอีกอย่างก็คือ จะมีไฟตัดหมอกที่เป็น Daylight นะครับ อ่าจะเป็น แอล อี ดี นะครับ คันนี้ นี่นะครับ รถของเรานะครับ book service มีครบนะครับสำหรับ Hyundai คันนี้ประวัติเช็คศูนย์ตลอดนะครับ คันนี้นะครับ ประวัติเช็คศูนย์ตลอดเลย แล้วก็ เรารับประกันเลขไมล์ให้นะครับ ไม่มีชนหนักไม่มีน้ำท่วมนะครับคันนี้ กุญแจ สำรองครบสองดอกนะครับ กุญแจรีโมทเปิดประตู ไฟฟ้าเออเปิดประตูซ้ายขวามีนะครับหนึ่งดอกนะครับ อ่าอันดับต่อมาเดี๋ยวผมจะพาชมในส่วนของด้านในรถนะครับ สำหรับ HYUNDAI H หนึ่ง คันนี้นะครับ คันนี้รุ่นรุ่นนี้นะครับจะเป็นรุ่น Deluxe นะครับ ปี สองพันสิบเจ็ด นะครับ ในส่วนของออปชันนะครับ ถือว่าค่อนข้างครบมากนะครับ อ่าไม่ว่าไม่ว่าจะมี อ่า Navigator นะครับ Navigator มาให้เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับ HYUNDAI H หนึ่ง คันนี้นะครับ ปี สองพันสิบเจ็ด นี่นะครับ ในส่วนของ H หนึ่ง นะครับ ในรุ่นของ Deluxe นะครับ อันนี้จะเป็นมีใน Navigator มาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ หรือจะเป็น ในส่วนของ หรือจะเป็น ในส่วนของกล้องนะครับ ในส่วนของกล้อง กล้องอันนี้ก็คือจะเป็นระบบกล้อง สามร้อยหกสิบ องศานะครับ มีมาให้เฉพาะ HYUNDAI H หนึ่ง Deluxe ปี สองพันสิบเจ็ด นะครับ คือจะเป็นตัวท็อปสุดนะครับ ในส่วนของรถป้ายแดงคันนี้นะครับ อยู่ที่ หนึ่งล้านเจ็ดแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ วันนี้นะครับ เราขายอยู่ที่ เก้าแสนสามหมื่นแปดพัน บาทนะครับ ถือว่าค่อนข้างประหยัดไปประมาณครึ่งต่อครึ่งนะครับ นี่นะครับ ในส่วนของกล้อง สามร้อยหกสิบ นะครับ เราสามารถเลือกดูได้นะครับ ในส่วนของด้านซ้าย เห็นรถ จะเห็นรถทั้งคันนะครับ มันจะเหมาะมากสำหรับบ้านที่มีเด็กเล็กนะครับ เผื่อเด็กวิ่งออกมากลางถนนนะครับ อันนี้ในส่วนของกล้องด้านท้ายรถนะครับ อันนี้ในส่วนของกล้องหน้ารถ แล้วในส่วนอันนี้ก็คือจะเป็นกล้องสองมิติสองมิติในส่วนของหน้ารถนะครับ หรือจะเป็นด้านท้ายเป็นสองมิตินะครับ ในส่วนออปชั่นออปชั่นที่โดดเด่นขึ้นมาอีกอย่างหนึ่งของสำหรับ HYUNDAI H หนึ่ง Deluxe ปี สองพันสิบเจ็ด นะครับ จะมีเฉพาะตัวท็อปรุ่น Deluxe เท่านั้นนะครับ จะมี Cruise Control มาให้นะครับ อันนี้นะครับจะมีสัญลักษณ์แจ้งนะครับ เวลาลูกค้าที่ขับ หนึ่งร้อย นะครับ เราสามารถกด Cruise Control นะครับ ระบบนี้จะล็อกความเร็วอยู่ที่ หนึ่งร้อย นะครับ นี่นะครับ แต่แต่ทุกครั้งที่เรามีการแตะเบรกนะครับ Cruise Control ที่เราทำระบบล็อกไว้นะครับ จะมีการปลดล็อกทันทีนะครับ แล้วออปชันอีกอย่างหนึ่งที่โดดเด่นนะครับ จะมีระบบแรงนะครับ เตือนว่า ตอนนี้น้ำมันอยู่อยู่หนึ่งขีดนะครับ ขีดนิด
แม่
เกินขีดขึ้นมาหน่อยนะครับ
มาดูมาสอง
จะอ่าจะจะสามารถวิ่งได้อีกที่หนึ่งร้อยแปดสิบแปดกิโลนะครับสำหรับอ่าแรงที่บอกบอกน้ำมันน้ำมันอ่าน้ำมันดีเซลนะครับในการในการวิ่งนะครับ แล้วก็มีสำหรับฟังก์ชันตรงพวงมาลัยนะครับ ก็สามารถรับเครื่องเสียง เอ้ยสามารถรับโทรศัพท์ หรือกดโทรศัพท์ออกทาง อ่าทางพวงมาลัยได้เลยนะครับ ในปุ่มของด้านเครื่องเสียงรถนะครับ เราสามารถ ปรับโหมดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นวิทยุ นี่นะครับ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม นะครับ นี่นะครับ อ่า ปรับ Navigator ปรับ อ่า ไวฟง อ่า เชื่อมบลูทงบลูทูธได้เลยนะครับ ในส่วนของ option ตรงกดตรงพวงมาลัยนะครับ เปิดเพิ่มเครื่องเสียงนะครับ ในส่วน option นะครับ option อีกอย่างหนึ่งก็คืออันนี้จะมี ยู เอส บี มาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ หรือจะเป็น เอช ดี เอ็ม ไอ นะครับ ในส่วนตัวนี้นะครับ สำหรับหน้าจอที่มาจากโรงงานอย่างนี้นะครับ จะมีเฉพาะ HYUNDAI H วัน Deluxe เท่านั้นนะครับ แต่ถ้าเกิดเป็น Elite เนี่ยจะเป็นระบบที่ใส่แผ่นอย่างเดียวนะครับ คือสังเกตง่ายๆนะครับ จอ จอที่มีกล้อง สามร้อยหกสิบ องศานะครับ แล้วก็มี Navigator มาจากโรงงานนะครับ จะมาเฉพาะที่อ่าจาก Hyundai จาก Hyundai โดยตรงนะครับ นี่นะครับ ในส่วนของเบาะนะครับ ในส่วนของเบาะนี้ก็ถือว่าค่อนข้างสบายนะครับ ตรงนี้ตรงนี้นะครับ จะมีที่วางแก้วอีกอีกอีกหนึ่งตำแหน่งนะครับ ตรงนี้นะครับ ในส่วนตรงนี้นะครับ เป็นลบกัน นี่นะครับ จะมีที่วางแก้วให้เรียบร้อย หรือ สามารถวางแก้วตรงนี้ได้นะครับ หรือว่าตรงนี้ก็สามารถวางของได้นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นครอบครัวใหญ่นะครับ สามารถเอนเบาะเพื่อนั่งเพิ่มได้อีกหนึ่งอีกหนึ่งตำแหน่งนะครับ ตรงนี้นะครับ อ่า แล้วก็ option โดดเด่นอีกอย่างหนึ่งครับสำหรับ HYUNDai H วัน Deluxe ปี สองพันสิบเจ็ด นะครับ จะมีประตูไฟฟ้ามาจากโรงงานด้านซ้ายและด้านขวานะครับ อันนี้เดี๋ยวผมขอสาธิตให้ดูนะครับ นี่นะครับ ในส่วนประตูไฟฟ้านะครับ ในส่วนประตูไฟฟ้ามาจากโรงงานนะครับ นี่นะครับ ถือว่าทำงานค่อนข้าง smooth นะครับ เพราะปกติ HYUNDai H วัน นะครับ เริ่มที่ปี ศูนย์แปด ถึงปี สองพันสิบห้า นะครับ จะไม่มีประตูไฟฟ้ามาให้นะครับ เพิ่งมามีประตูไฟฟ้าจากโรงงานปี สองพันสิบหก นะครับ ที่ว่าเป็นตัว Minor Change กระจังหน้าเป็นซี่ตั้งนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมลองปิดประตูให้ให้ให้ชมอีกครั้งหนึ่งนะครับ ในส่วน HYUNDai H วัน นะครับ นี่นะครับ อันนี้จะเป็นประตูไฟฟ้าทั้งสองทั้งสองข้างนะครับ นี่นะครับ ไม่ว่าด้านซ้ายด้านขวานะครับ เรา อำนวยความสะดวกนะครับ ในการในการเปิดประตูสไลด์นะครับ เราสามารถเปิดได้สามแบบนะครับ คือเปิดจากฝั่งคนขับนะครับ จะมีสวิตช์เปิดด้านซ้ายและด้านขวานะครับ หรือเปิดหรือเปิดจากคนนั่งนะครับ
ร้อนอยู่นะ
หรือหรืออีกอย่างหนึ่งก็คือ อ่าใช้รีโมทในการเปิดนะครับ รีโมทมาให้จากโรงงานจะมีให้หนึ่งดอกนะครับ สำหรับประตูไฟฟ้าซ้ายและขวานะครับ สำหรับ HYUNDai H วัน Deluxe อีกอย่างหนึ่งก็เพิ่มขึ้นมานะครับ เพิ่มความหรูหราจะเป็นลายไม้นะครับ ลายไม้สีดำนะครับ
ทำไมบางที
ตามช่องแอร์นะครับ ตามสวิตช์กดนะครับ นี่นะครับ พวงมาลัยเป็นหนังหุ้มนะครับ หัวเกียร์มีหนังหุ้มให้เรียบร้อยแล้วนะครับ เพิ่มความหรูหรามากเลยนะครับ
โอ้
อ่ะ สำหรับ H H one คันนี้นะครับ ถือว่าสภาพค่อนข้างใหม่นะครับ ไม่ว่าจะเป็น ม่านบังแดดนะครับ
มันแหละยังไม่ได้แกะเลย
ยังมี ยังไม่ได้แกะเลยนะครับสำหรับคันนี้นะครับ ถือว่าค่อนข้างใหม่นะครับ นี่นะครับ H H one DELUXE อ่ะเดี๋ยวผมสาธิตในการเปิดปิดประตูไฟฟ้าให้ดูอีกครั้งนะครับ อันนี้มันมาจากโรงงานโดยตรงนะครับ
แล้วเมื่อกี้เขาถ่ายบอลอยู่
นี่นะครับ สำ สำหรับ สำหรับในในส่วน
เขามาทำไมอ่ะ
HYUNDAI H-1 DELUXE อีกอย่างที่ที่ดูโดดเด่นนะครับเข้าไป
ไปทำไมก่อน
นี่นะครับ จอกลางนะครับ จอกลางนี่จะปรับไฟฟ้านะครับ อันนี้คือมาจากโรงงาน Hyundai นะครับ หรือวิธีดูอีกอย่างก็คือ
คือยังไม่ได้แกะเลย
จะมีสัญลักษณ์ Hyundai นะครับ จาก Hyundai Motor นะครับ อันนี้นะครับ ในส่วนของจอนี้จะเชื่อมกับจอด้านหน้านะครับ
ก็คือตรงนี้ก็คือยังไม่ได้แกะเลย
จอ ใน ในส่วนในส่วนของจอนะครับ กดเปิดปิดผ่านสวิตช์นะครับ จอจะทำงานขึ้นลงเองอัตโนมัตินะครับ นี่นะครับ
ยังนั่งไม่ได้แล้ว
แล้วใน สำหรับ HYUNDai H-1 DELUXE นะครับ เบาะคู่หน้านะครับ สามารถหมุนได้นะครับ เดี๋ยวผมจะสาธิตวิธีการหมุนนะครับ นี่นะครับ สามารถนั่งนะครับ ในส่วนนั่งอย่างสบายบอสลองนั่งสิลูก นั่งนี่นะครับ นั่งตรงนี้ นั่งตรงนี้นะลูก แล้วเอาขาพาดนะครับ เอาขาพาดอย่างนี้ได้นะครับ เนี่ยเพื่อความสบายนะครับ หรือจะเอนเบาะเข้า เข้าหาใกล้ๆกันเพื่อนอนเหยียดขาโดยตรงนะครับ อันนี้นะครับจะเป็นอีกอย่างหนึ่ง เบาะฝั่งนู้นก็หมุนได้เช่นกันนะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับ ในส่วนไฟนะครับ ในส่วนไฟไฟจอกลางเราสามารถเลือกเลือกเลือกเปิดเปลี่ยนสีได้ด้วยนะครับ เดี๋ยวผมสาธิตให้ดูนะครับ ในส่วนของไฟ อ่ะเป็นเปลี่ยนกดเปลี่ยนสี
แล้วก็ตรงไหนอ่ะ
อ่านี่ นี่นะครับ ส่วนของเบาะไม่ว่าจะเป็นแถวสามหรือแถวสองนะครับ ถือว่านั่งค่อนข้างสบายนะครับ ไหนบอสลองนั่งสิ
แถวสี่
นั่งนั่งพิงที่ลูก นั่งพิงไปเลย อ่ะถือว่านั่งค่อนข้างสบายสบายไหมครับ สบายนะครับนะเบนลองไปนั่งดูซิ ไม่ว่าจะเป็นเบาะแถวกลางหรือแถวหลังนะครับ อ่ะนั่ง นั่งดีๆ นั่งเอาขาชันดิลูก ไม่ใช่อย่างนั้นเอาขาลง เอาขาลงเอออ่าชันนั่งสบายพอดีตัว นี่นะครับขาจะชนกับ ชนพอดีนะครับจะไม่รู้จะไม่มีการรู้สึกว่าเมื่อยหรืออะไรนะครับ อันนี้นะครับ อ่า แล้วก็เดี๋ยว อันนี้นะครับ นี่นะครับ เบาะมีถามแถวสำหรับคนที่ครอบครัวใหญ่ๆนะครับหรือ
สลิม
ครอบครัวที่มีลูกเล็กนะครับเหมาะในการเดินทางมากนะครับสำหรับ HYUNDAI H วัน นะครับ เดี๋ยวผมสาธิตการทำงานของประตูไฟฟ้าให้ดูนะครับ นี่นะครับ เอา เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ ไหนไหนกดก่อน
ว่าจะเปิดได้เลย
เดี๋ยวแป๊บนึง
กีบอลล่า มันที่หนูไม่ล่า
อ๋อพี่ไปกดปุ่มมันเอง
อ๋อ กดปุ่ม power ปิด
เออ นี่นะครับขอโทษทีนะครับในส่วนของ ประตูนะครับเราสามารถกดนะครับว่าเป็นอัตโนมัติหรือเป็นกดธรรมดานะครับในส่วนคันนี้นะครับ
ฮัลโหล
นี่นะครับในส่วนของประตูไฟฟ้านะครับ ในส่วนของตรงนี้นะครับจะมีเซ็นเซอร์บอกนะครับ เซ็นเซอร์เวลาเราเดินเข้าไปใกล้แล้วประตูปิดนะครับประตูจะเด้งกลับเองนะครับ นี่นะครับการทำงานของประตู อัตโนมัตินะครับ สำหรับประตูนะครับถ้าเกิดลูกค้าที่ไปติดเพิ่มนะครับตกอยู่ข้างหรือประมาณ สี่หมื่นห้าพัน ถึง ห้าหมื่น บาทนะครับในส่วนประตูอัตโนมัติต่อข้างนะครับ รุ่นนี้นะครับมีมาให้จากโรงงานเลยนะครับ นี่นะครับ ในส่วนของด้านท้ายรถนะครับ ในส่วนด้านท้ายรถนะครับจะมี อันนี้คือจะเป็น Hyundai นะครับ
ใด
อันนี้ก็คือจะบอกนะครับว่า H วัน นะครับหรือจะเป็น
วัน วัน รัก
ในส่วนของรุ่นนะครับอันนี้จะเป็น Deluxe นะครับจะเป็นตัวท็อปสุดของ สิบเอ็ด ที่นั่งนะครับ ในส่วนราคา
สิบสองที่นั่ง
ในส่วนราคารถใหม่ป้ายแดงนะครับอยู่ที่ หนึ่งล้านเจ็ดแสนสองหมื่นเก้าพัน นะครับ วันนี้นะครับเราขายอยู่ที่ เก้าแสนสามหมื่นแปดพัน บาทนะครับ
ขอบ
ในส่วนของด้านท้ายนะครับอันนี้นะครับอันนี้จะมีกล้องอีกหนึ่งตัวนะครับ อ่ะในส่วนของด้านท้ายรถนะครับ ก็คือ บรรทุกของได้ค่อนข้างเยอะนะครับ นี่นะครับเดี๋ยวผมเบนลุกก่อน นี่นะครับ เบาะนะครับด้านหลังเราสามารถ พับแล้วก็เลื่อนได้นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราอยากได้เลื่อนก็คือเราเลื่อนเบาะแถวหน้าไปแถวแถวที่แถวที่แถวที่สองไปนะครับเบาะก็จะสามารถเลื่อนเลื่อนเข้าไปอีกวางสัมภาระได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นกระเป๋าเดินทาง หรือจะเป็น ตะกร้านมเด็ก หรือจะเป็นรถเข็นเด็กนะครับ สามารถ อันนี้ได้เลยนะสามารถได้เลยนะครับ
หนูจะให้เด็กมานอน
นี่นะครับ ลงมา
ให้เด็ก
อันนี้นี่นะครับฮุน ฮุน HYUNDAI H วัน Deluxe นะครับ
ได้
สำหรับออปชั่น HYUNDai H วัน Deluxe คันนี้นะครับ ถือว่าค่อนข้างครบนะครับ ไม่ว่าจะเป็นประตูไฟฟ้าซ้ายขวาจากโรงงานนะครับ มีเนมี navigator มาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ มีกล้อง สามร้อยหกสิบ องศานะครับ มีระบบ ช่องเสียบ เอช ดี เอ็ม ไอ นะครับ สามารถเล่นเล่น เล่นดูหนังฟังเพลงผ่านหน้าจอเดิมของเขาได้เลยนะครับ มีจอมาให้เรียบร้อยนะครับ นี่นะครับ สำหรับ Hyundai นะครับ เดี๋ยวผมแจ้งนิดนึงนะครับ วิธีดูดูง่ายๆนะครับสำหรับ HYUNDai H วัน นะครับ H วัน Deluxe นะครับ จะเป็นรถที่ผลิตที่อินโดนีเซียทั้งหมดนะครับ สำหรับ HYUNDai H วัน Deluxe ปี สองพันสิบเจ็ด นะครับ เลขตัวถังนะครับจะขึ้นด้วย เอ็ม เอช เอ็กซ์ นะครับ อันนี้ก็คือจะผลิตอินโดนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าจะเป็นรุ่นรุ่น ถ้าเกิดจะเป็นรุ่นในส่วนของ HYUNDai H วัน แต่เป็นรุ่น Elite นะครับ อันนี้จะผลิตที่เกาหลีนะครับ เลขตัวถังจะขึ้นจะขึ้นด้วย เค เอ็น เจ นะครับ อันนี้นะครับ อันนี้จะเป็นเกร็ดความรู้อีกอย่างหนึ่งนะครับ สำหรับอันนี้นะครับสำหรับข้อมูลที่ลูกค้ามองหา Hyundai ว่าเอ๊ะอันนี้มันจะเป็นในส่วนรุ่น Deluxe หรือเปล่า หรืออันนี้จะเป็นรุ่น Elite หรือเปล่านะครับ นี่นะครับ สำหรับเครื่องยนต์นะครับ เดี๋ยวผมจะเดี๋ยวผมจะแนะวิธีดูนิดนึงนะครับ สำหรับ Hyundai คันนี้นะครับ ถือว่ารถค่อนข้างเดิมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรอย รอย mark ตำแหน่งเดิมจากโรงงานนะครับ อันนี้นะครับ หรือรอยเบ้าหัวโช้คนะครับ เรายังไม่มีทางแกะนะครับ ตำแหน่ง mark สียังอยู่ครบจากโรงงานนะครับ สำหรับ วิธีดูอีกอย่างหนึ่งนะครับสำหรับ Hyundai ที่ว่าเป็นเครื่อง เอ ทู นะครับ นี่นะครับ ดูตรงท่อท่อ ไอ ดี หม้อหม้อน้ำนะครับ มันจะมีสัญลักษณ์เขียนว่า เอ สอง นะครับ เครื่อง เอ สอง นี่คือจะเป็นเครื่องตัวใหม่ล่าสุดนะครับ แม้แต่ HYUNDai H วัน ปี สิบเก้า ปี ยี่สิบ ก็ยังปัจจุบันยังใช้เครื่องตัวนี้อยู่นะครับ คือตัวนี้แรงม้าอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า แรงม้า ในส่วนแรงบิด ในส่วนแรงบิดของเครื่องยนต์อยู่ที่ สี่ร้อยสี่สิบเอ็ด นะครับ สำหรับ HYUNDai H วัน เครื่องที่เป็น เอ วัน นะครับ เอ วัน น่ะจะเริ่มตั้งแต่ปี ศูนย์แปด ถึงปี สองพันสิบสอง ต้นปีนะครับถ้าเกิดเป็นเครื่อง เอ วัน อยู่อ่ะ แรงม้าจะเท่ากันนะครับ ก็คือแรงม้าอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า แรงม้า แต่ว่าในส่วนของแรงบิดเครื่องยนต์เนี่ยอยู่ที่ สามร้อยเก้าสิบสอง แรงบิดนะครับ นี่นะครับ อันนี้จะเป็นข้อความรู้นะครับ หรือวิธีดูนะครับ ความแตกต่างระหว่าง เอ วัน เอ ทู นะครับ เอ ทู ก็จะมีสัญลักษณ์บอกนะครับว่าเป็น เอ ทู นะครับ เอ ทู นี่ก็คือจะใช้เป็นพัดลมไฟฟ้าแล้วนะครับ จะไม่มีฟรีปั๊มนะครับ วิธีสังเกตง่ายๆนะครับ นี่นะครับ โอเค สำหรับ สำหรับ HYUNDAI H วัน คันนี้นะครับ ลูกค้าที่สนใจนะครับ สามารถเข้ามาชมรถตัวจริงได้นะครับ ของเรานะครับ เรารับประกันเลขไมล์ให้นะครับ ไม่มีชนหนัก ไม่มีน้ำท่วมนะครับ มี book service สามารถโทรเช็คที่ศูนย์ได้นะครับ โอเค สำหรับอีกคันหนึ่งนะครับสำหรับ Hyundai อีกคันหนึ่งที่เรามานำเสนอนะครับ คันนี้ก็จะเป็น HYUNDai H วัน Touring นะครับ คันนี้จะรถจะเป็นปี สองพันสิบสาม นะครับ คันนี้เดี๋ยวผมแจ้งนิดนึงคำว่า Touring ในในที่นี้ก็คือจะเป็นเกียร์ธรรมดา แต่มีทั้งหมด หก เกียร์นะครับ อันนี้สำหรับ HYUNDai H วัน Touring นะครับ คันนี้ถือว่าจะเป็นรุ่นต่ำสุดของเขานะครับ ในส่วนในส่วนของถ้าเกิดว่า ปีตั้งแต่ ศูนย์แปด ถึงปี สิบสอง นะครับ จะมี ห้า เกียร์ จะเป็นเครื่องยนต์ เอ วัน นะครับ แต่ถ้าเกิดเป็นปี สิบสาม ขึ้นนะครับ สิบสอง ปลายปีหรือ สิบสาม เนี่ยจะเป็นเครื่องยนต์ เอ ทู แล้วนะครับ คันนี้จะมีทั้งหมด หก เกียร์นะครับ เดี๋ยวอ่าเดี๋ยวผมพาชมนะครับ ในส่วน Hyundai คันนี้นะครับ ถือว่ารถค่อนข้างสวยเหมือนกันอีกคันหนึ่งนะครับ ในส่วนของราคานะครับ เราตั้งอยู่ที่ ห้าแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ คันนี้จะจัดไฟแนนซ์ได้อยู่ที่ สี่แสนแปดหมื่น นะครับ ใช้เงินดาวน์อยู่ที่ สี่หมื่น กว่านะครับ ในส่วนคันนี้นะครับ สำหรับคันนี้เนี่ยเป็นรุ่น Touring นะครับ
ฟ้าประตูไฟฟ้าหรือเปล่า
ไม่ไฟฟ้า
โอ้โห
นี่นะครับ สำหรับ Hyundai นะครับ เดี๋ยวผมพาชมอีกอย่างนึงความวิธีดูความเดิมของรถนะครับ เราจะสังเกตที่หัวน็อตที่ฝากระโปรงนะครับ ก็คืออาจจะมีแกะทำสีหรือมีการชนมานะครับ หรือมีการเปลี่ยนเปลี่ยนฝาโปรงนะครับ แต่คันนี้รถของเราเดิมหมดเลยนะครับ นี่นะครับน็อตที่ฝากระโปรงไม่มีแกะนะครับ หัวน็อตฝากระโปรงนะครับ
พี่โบบอกมีเอารถมาให้ลูกค้าดู
รถอะไร รถอะไรโบ รถอะไร
ป้า
ฟอร์ดอะไร
ป้าช่วยหนูดึงประตู
นี่นะครับ อันนี้นะครับ อันนี้คือรถเดิมจากโรงงานนะครับ สำหรับลูกค้าที่ ถือว่า สำหรับ HYUNDai H วัน Touring นะครับ ถือว่าค่อนข้างหายากนะครับ เกียร์ธรรมดา เพราะว่าผมว่ามองมองมีน้อยสำหรับคนที่ ไม่ถนัดเกียร์ออโต้หรือต้องหรือขับขึ้นเขาบ่อยๆนะครับ เกียร์ธรรมดานี่เหมาะมากเลยนะครับสำหรับ Hyundai H-1 Touring นะครับ สำหรับ HYUNDAI H-1 คันนี้นะครับ Hyundai Touring นะครับคันนี้จะเป็นระบบ หก เกียร์นะครับ เครื่องยนต์จะเป็น เอ ทู นะครับ ในส่วนของเครื่องยนต์นะครับ จะเป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะครับ สองพันห้าร้อย ซีซี นะครับ สองพันห้าร้อย ซีซี นะครับ ระบบ Common Rail นะครับ ในส่วนแรงม้านะครับ ในส่วนแรงม้าของเครื่องยนต์นะครับ อยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า แรงม้า ในส่วนแรงบิดนะครับ สี่ร้อยสี่สิบเอ็ด นะครับ นี่นะครับ วิธีดูก็เช่นเคยนะครับ จะมีสัญลักษณ์ เอ ทู อยู่นะครับ แล้วตัวนี้พัดลมจะเป็นอ่าจะเป็นพัดลมไฟฟ้าไม่ใช่พัดลมฟรีปั๊มแล้วนะครับ นี่นะครับ อ่าเดี๋ยวผมพาชมในส่วน ส่วนของด้านในรถนะครับ คันนี้ราคาถือว่าค่อนข้างถูกนะครับ ห้าแสนกว่าบาทนะครับ นี่นะครับ สำหรับ HYUNDAI H-1 Touring นะครับ คันนี้ปี สองพันสิบสาม นะครับ คันนี้เจ้าของก็คือทำการเปลี่ยนจอมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ คันนี้จะเป็นเครื่องเสียง Kenwood นะครับ มีบลูทูธมาให้เรียบ มีไมค์มาให้เรียบร้อยนะครับ
มีไมโครโฟน
สำหรับเลขไมล์นะครับ คันนี้อยู่ที่ หนึ่งแสนสี่หมื่น กิโลนะครับ Book Service มีครบนะครับ คันนี้ ในส่วนของจอเพดานนะครับ เจ้าของเดิมนี่ก็คือทำเพิ่มมาให้เรียบร้อยนะครับ
Book Service
นี่นะครับ Book Service นะครับ ครบนะครับ ถือว่า ได้ไปค่อนข้างคุ้มนะครับ สำหรับ Touring นะครับ Touring สำหรับ Touring นะครับ ตัวนี้จะไม่มี Airbag ไม่มี เอ บี เอส มาให้นะครับ เบาะนะครับ เบาะจะเป็นเบาะผ้า ในส่วนของเกียร์นะครับ ในส่วนของเกียร์นะครับ เครื่องยนต์ เอ ทู จะมีทั้งหมด หก เกียร์นะครับ ถ้านับจากเกียร์ถอยหลังก็เป็น เจ็ด เกียร์นะครับ สำหรับ Hyundai คันนี้นะครับ
ตรงนี้จะเป็นหนัง
อ่า โอเค
เป็นหนัง เป็นหนังอะไร
ในส่วนในในส่วนของเบาะนะครับ ในส่วนของเบาะนะครับ เบาะคู่หน้าก็หมุนได้เช่นกันนะครับ แต่ว่าสเปคของเบาะจะเป็นเบาะผ้านะครับ นี่นะครับ หมุนได้เหมือนกันนะครับ นี่นะครับ แค่แค่ต่างที่ว่าเป็นผ้ากับเป็นหนังเท่านั้นเองนะครับ เบาะก็เป็นสามแถวอุปกรณ์ทุกอย่างเหมือนกันหมดนะครับ ยกเว้นก็คือสำหรับรุ่นนี้คือเป็นรุ่นต่ำสุดนะครับ ไม่มี ไม่มีประตูไฟฟ้ามาให้นะครับ คันนี้นะครับ แต่ออปชั่นภายในรถแทบเหมือนกันหมดเลยนะครับ คันนี้ อ่าเดี๋ยวผมพา
บ๊ายบาย
นี่นะครับ เดี๋ยวผมพาชมในส่วนของด้านท้ายรถนะครับ ในส่วนของด้านท้ายรถเปิดมาก็เสมือนกับ Deluxe นะครับ แต่ต่างกันที่เบาะเป็นเบาะผ้าเท่านั้นเองนะครับ อันดับแรกเดี๋ยวผมจะพาพาชมวิธีดูความเดิมของรถนะครับ ไม่ว่าเป็นตะเข็บเดิมจากโรงงานนะครับ
สีทอง
นี่นะครับจะเป็นรอยรอย
ฮัลโหล
รอยเดิมจากโรงงานนะครับ
เนาะยังไม่ได้แกะ
น็อตฝาท้ายนะครับน็อตฝาท้ายเดิมจากโรงงานนะครับ
ตรงนี้ก็เหมือนกัน
นี่นะครับ นี่นะครับ
ฮัลโหลแม่
นี่นะครับ ดูความเดิมของรถนะครับ สำหรับรุ่นนี้นะครับ สเปคเดิมจากโรงงานเนี่ย จะเป็นล้อกระทะนะครับ แต่อันนี้เรา อ่าเขาเปลี่ยนแม็กมาให้เรียบร้อยนะครับ ไปไหนครับโบ ที่ไหน
รามร้อยแปดสิบ
อ่า นี่ครับ อันนี้รถ รถถือว่า ถือว่าใช้น้อยนะครับ สำหรับเลขไมล์ที่ หนึ่งแสนสี่หมื่น กิโลนะครับ นี่นะครับ จะเป็นลูกค้าที่สนใจนะครับ สามารถเข้ามาชมรถตัวจริงและทดลองขับได้นะครับ และ และเดี๋ยวผมจะพาดูวิธีความเดิมของรถอีกอย่างหนึ่งนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสติกเกอร์นี่นะครับ สติกเกอร์จากโรงงานนะครับ คันนี้ยังไม่มีแกะเลยนะครับ นี่นะครับ สติกเกอร์ขอบกันกระแทกนะครับ
อาป้า
ยังไม่ได้แกะนะครับ
ด้วย
สำหรับลูกค้านะครับ ลูกค้าที่สนใจ Hyundai นะครับ สามารถเข้ามาชมรถตัวจริงและทดลองขับได้นะครับ วันนี้นะครับสำหรับรถที่ว่าเป็นเครื่องยนต์ เอ ทู เราจะมีให้เลือกอยู่สองคันนะครับ ก็คือจะเป็น HYUNDai H วัน ปี สองพันสิบเจ็ด นะครับ ความต่างนะครับสำหรับคันสำหรับคันสีดำนะครับ คันสีดำนี้จะเป็นรุ่นท็อปสำหรับ สิบเอ็ด ที่นั่งนะครับ ในส่วนของราคาป้ายแดงอยู่ที่ หนึ่งล้านเจ็ดแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ในส่วนของปี สิบเจ็ด ออปชันที่มันโดดๆขึ้นมานะครับ ไม่ว่าจะเป็นนะครับ กล้องจะมีกล้อง สามร้อยหกสิบ องศามาให้นะครับ มี Navigator นะครับ มีประตูไฟฟ้ามาให้ซ้ายและขวาจากโรงงานเลยนะครับ กุญแจรีโมทนะครับ ออปชันที่เด่นๆของเขานะครับ มี เอช ดี เอ็ม ไอ นะครับ สามารถเสียบเชื่อมต่อเล่นหนังผ่านจอได้เลยนะครับ สำหรับ HYUNDai H วัน Deluxe ปี สองพันสิบเจ็ด นะครับ ในส่วนรถป้ายแดงนะครับ อยู่ที่ หนึ่งล้านเจ็ดแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ สำหรับ Hyundai สำหรับ HYUNDai H วัน ปี สองพันสิบเจ็ด นะครับ วันนี้เราขายอยู่อยู่ที่ เก้าแสนสามหมื่นแปดพัน บาทนะครับสำหรับ HYUNDAI H วัน คันนี้นะครับ อ่าเดี๋ยวผมพาในในส่วนของ HYUNDAI H วัน คันนี้นะครับจะเป็น HYUNDAI H วัน Touring นะครับ คันนี้จะเป็นรถปี สองพันสิบสาม นะครับ ก็อ่าก็คือเครื่องยนต์จะเป็นเครื่องยนต์ เอ ทู นะครับในส่วนของแรงม้าอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า ในส่วนแรงบิดอยู่ที่ สี่ร้อยสี่สิบเอ็ด นะครับแต่ว่าเป็นเกียร์ธรรมดานะครับ จะเป็นจะเป็นเกียร์ธรรมดาหกเกียร์นะครับแล้วมีเกียร์ถอยหลังอีกหนึ่งเกียร์ก็เป็นเจ็ดเกียร์นะครับสำหรับ อ่าสำหรับ เครื่องยนต์ เอ ทู นะครับแต่สำหรับสำหรับ สำหรับ HYUNDAI H วัน ที่เป็น Touring นะครับ อ่าที่เป็นเครื่อง เอ วัน จะมีทั้งหมดแค่ห้าเกียร์นะครับวิธีสังเกตง่ายๆก็ได้นะครับ แต่รุ่นนี้ได้เครื่องยนต์ เอ ทู นะครับ แล้วมีทั้งหมดหกเกียร์นะครับ ในส่วนของราคานะครับคันนี้ เราขายอยู่ที่ ห้าแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ลูกค้าใช้เงินดาวน์อยู่แค่ สี่หมื่นแปดพัน นะครับสามารถเป็นเจ้าของรถ HYUNDAI H วัน Touring ได้นะครับ ก่อนอื่นนะครับ สำหรับลูกค้าที่สนใจนะครับสนใจ สามารถเข้ามาชมรถตัวจริงและทดลองขับได้นะครับเพราะว่าในส่วนของฮุนในส่วนของ HYUNDAI H วัน เนี่ยเราขายเป็นรถที่เราขายดีมากนะครับ สามารถเข้ามาชมรถตัวจริงและทดลองขับได้นะครับรถของเรา รับประกันเลขไมล์ให้นะครับไม่มีชนหนักไม่มีน้ำท่วมนะครับ book service มีครบทั้งสองคันนะครับ สำหรับ H สำหรับ HYUNDAI H วัน นะครับ โอเคโอเคก่อนอื่นนะครับ เบนซ์แปดแปดขอขอบคุณนะครับ